สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam และ Facebook อันนี้ก็คลิปที่ 4 แล้วนะ เบื่อกันยัง เพิ่งเบื่อเลยนะ เรามีโปรโมชั่นสุดท้ายแล้วแหละ ไม่สุดท้ายหรอกแต่วันนี้เอาวันสุดคลิปสุดท้ายนะวันนี้ มาบอกโปรโมชั่น1แถม1ค่ะ วันนี้ก็จะเป็นของ Body Luxury นะ ตัวนี้จะเป็นแชมพูกับครีมนวดนะคะ เนี่ย นี่แชมพูแล้วก็ทรีทเมนต์นะคะ1แถม1ในราคา175 บาท แล้วก็ของเขาจะมีอาบน้ำด้วย shower gel นี่กลิ่นนี้ขายดีนะ Body Black Vanilla นะคะ1แถม1เหมือนกัน175แล้วก็มี Bubble Bath ตัวนี้สำหรับตีฟองเยอะมันจะมีวิงหน่อยนะ175เหมือนกัน แล้วก็จะมีครีม เหลือกลิ่นเดียวนะคะเพื่อนๆ mango ก็หอมเหมือนกันนะ175 บาท1แถม1ค่ะ แล้วก็มีน้ำหอมฉีดแล้ววิงวิงค่ะเพื่อนๆ แต่ตัวนี้295 1แถม1นะ ก็หอมแล้ววิงด้วยนะ แป้งคืนนี่ก็เลิศค่ะ แล้วก็มีตัวนี้ Body Lotion ของ Body Luxury เหมือนกัน มีหลายกลิ่นนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้ก็1แถม1 175 บาทนะคะ นี่ก็โปร1แถม1แล้วก็มีตัวหนึ่งเป็นเจลอาบน้ำทองคำ350 บาท นี่ ดูทองมันดิ โอ้ยซึมเข้าเนื้อเลยนะ ถ้าใช้ไป350แถมฟรีผงมาร์กหน้าทองคำของเคที่ดอนนะคะ1ซองเลย คู่กันไปเลยนะ350ถูกมากๆเลยค่ะเพื่อนๆโบก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ดูสิ ผมสวยเปล่า นี่ร้านใหม่อ่ะ ดูดิ ก็สวยอยู่นะหลอน ผมเธอยาวมากค่ะ วันนี้จะไปไหนอะคะ
วันนี้ไป birthday เพื่อน
เป็นชื่ออะไร
เพื่อนชื่อปุ้ย
วันนี้เขาจะไปงานวันเกิดเพื่อนค่ะ โอเค ไม่มีอะไรหรอก นี่อัปเดตหน่อยหน้าดูสดใสขึ้นนะคะ หายไปนานก็จัดไป4คลิปเบาๆค่ะเพื่อนๆ ให้มัน ตื้อลืมกันไปข้างมันเลยนะ ลูกค้าก็เงียบเงียบเงียบทั้งวันเลย ไปดีกว่าบ่นอะไรมากมาย ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย